พระคาถาชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังระสังเยปิวิสุงนาราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัทวีสตินายกาสเปปฏิทิตาไมหังทะ มัตถะเกเตมุนิตราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัมภคุณากโร อัตเยเมอนุรุทโธสาริปุตโตจะทักขิเนโกทัญโยปิธิภาคัสมิงโมคะลาโนจะมามะเกทักขิเนสวะเนไมหังอาสุอานันทราหุรา กัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามะโสตะเกเกสโตภะปิทะ ทิคาคัสมิงสุริโยวะปะพังกะโรสินิสินโนกิริสัมปันโนโสปิโตมุนิ ปุขโวกุมารกัสสโปเถโรมเหสี จิตถวะทโกโสไมหังวาทเนนิจจังปฏิทาสิคุณากาโลปุณโนอคุลิมาโลจะ อุปาลีนัฏฐสีวลีเถราปัญจอิเมชตานะราเชติระกามมะ เสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกาเอตาสิติ มหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีระเตเชนะอังคมาเคสุ สันทิตารัตนังบุรโตอาสิ ทักขิเนเมตังสุตกัง ทัชคังปัชโตอาสิ วาเมอคุลิมะละกัง ขันธโมระปริตัญจะ อภานะพิยสุตกัง อากาเสชะทะนางอาสิเสสาปากะละสันทิตาชินา นานาวะระสัญยุตตา สันตปกาละลังกตา ปาตาปิตาทิสัญชาตา พาหิระยันปันตุ ปัทวาอาเสสาวินะ ยังยันตุอนัตตชินะเตชะสาวะสโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธาปัญชเลชินะปัญชลมายันหิวิหารันตัมมหิตะเลสัทธาปริตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะโตกุโตสุระโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สันธัมมานุภาวะปาริโตจรมิชิ นะปัญชเลติบทสวดพระหาพาหุงมหากา พาหุงสมาภิพาหุงสหัสสมาภินิมมิตสาวุธันตังสีเมฆลังอุทิตโขรัตเสนะมารังทานาทิธรรมนวิถีนาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ มาลาติเลกมาพิยุชนิตสัมภลันติงโคลัมปนาภวะกมะขมะทะทะยังขังขันตีสุทัน สุทันตวิถีนาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ นาคาคีริทัชวรังอติมัตตภูตัง ทาวะขีจักกมะสนิวะสุทารุณนันตังเมตังผู้เสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิอุคิตตขัดขมติหัตถานุสารุณนันตังทวันติโยชนะปะทะคุลิมาระวันตังอิทธิพีสังขตามโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ กัตตวานะกัฏฐมุทรังอิวะคัมภีนิยาจินจายะพุทธวจนังธนากายมัจเยสันเตนะโสมาวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิสัจวิหายมติสัจจกาถากวาทเกตุวาทาพิโรปิตมนังอธิตาตภูตังปัญญาปฏิปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุชคังวิพุทังมหิทธิ อุเตนะเทระภูชเคนะมะธมาปยันโตอิทธุปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ ทุกหะทิทิภุชเคนะสุทันทะหตถังธัมมวิสุทธิชุติมิถิภกาพิธานังญาณาคเทนะวิชินา ชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคถาโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันที หิตวานะเนกะวิวิธานิจุปัฏฐวานิโมขังสุขังอธิขะเมยะนโรสปัญโยมหาการุณิโกนาโถหิตยะสัมภะ ปานินางบุตเลตวาปารมีสัพพา ปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวเชนะโหตุตเตชยมังคลังชยันโตโพธิยาบุเรสกยานัง นัตถิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยันสุชยมังคะเลอปราชิตปรังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอคปโตปโมทติ สุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุติตังสุขโมสุมุหุตโตจะสุยิถังธัมมจาริสุโตจะธัมมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปฏิ ทีเตปทักขินาปทักขินานิกัตวานะละพันตันเถปทักขิเนภวันตุสัมภมังคลังราคันตุสัมมเทวตาสัมพังพุทธานุภาเวสทาโสถีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัมมเทวตาสัมพังธรรมานุภาเวสทาโสถีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุ สัมมเทวตาสัมพังสังฆานุภาเวสทาโสถีภวันตุเต สิบสี่ปฏิทานคถายาเทวสันติวิหารวาสินีสุเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะ ภาวันตุปุชิตาโสตถิงกโรนเตถะวิหารมัทเลเถราจวัจจานวกาจภิกขโวสรามิกาธานปฏิอุปัสสกาคามาจเทสานิคามาจอิสราสัมปานาภูตาสุหิตาภวันตุเตชลาภุชา เยปิจะอัฏฐสัมภภวาสังเสทะชาตาอัฏฐโวปปาติกานิยานิกังธัมมวะรังปฏิจจเต สัมเพปิทุกขสสะกโรตุสังขยัง หาตุจีรังสตังธัมโมธัมมทาราจะปุคลาสังโฆโหตุสัมมโควะอัตถายะจะหิตายะจะอัมเหรักขันตุสัทธัมโมสัมเพปิธัมมจาริโนวุติสัมปะปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิติ ทิเตปัสสนาโหตุสัมเพปิปานิโนพุทธาสาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวันสตุวุฒิภาวายัง สัตตานัง สมิถังเนตุเมธนิงมาตาปิตาจะอัตตระชังนิจังราขันติปุตตกังเอวะธัมเมนะราชาโนปัชชังราขันตุสมทา เทวตาอุชโยชนาคถา ทุกขปตตาจนิทุกขา ภยปตตาจนิพยา โสกปตตาจนิโสกา โหตุสัมเพปิปนิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญาสัมปทังสัมเพเทวานุโมทันตุสัมปสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสันทายะสีรัง รักขันตุสัมปทาภาวะนาภิรตาหนตุคันฉันตุเทวตาคตาสัมเพพุทธาปรัปปตาปเจกานันจะยังพลังอรหัตตาในจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สุมังคลคาถาโหนตุสัมพังสุมังคลังรักขันตุสัมปเทวตาสัมภานุภานุภาเวโสทีโหนตุนิรันตรังโหนตุสัมพังสุมังคลังรักขันตุสัมปเทวตาสัมพังธรรมานุภาเวโสตีโหนตุนิรันตรังสัม โหนตุสัมพังสุมังคลังรักขันตุสัมปเทวตาสัมพังสังขานุภาเวโสตีโหนตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดพระสูตรพระปิตและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง ขอให้พ้น ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกทางธรรม และทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เพื่ออนุโมทนาบุญและอวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปิดจงศักดิ์สิทธิ์ด้วยสำเร็จทุกประการด้วยเถิด บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบแต่ความสำเร็จ เจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานชนะอุปสรรคทั้งมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวาร มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยสติสัมพรชัยทั้งสี่คืออายุวนะสุขังพลังด้วยเถิด ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน สวัสดีครับ